ไม่อ่ะ ยิ้มมีความสุขตอนเนี้ย
แหมมึงก็แซวกูมึงแซวกู
แล้วก็ออกแล้วก็ออกลูกน้อยใจออกลูกน้อยใจ
กูไม่ได้ใช่อย่างที่มึงคิดเพื่อนเพื่อนเงี้ย
มันไม่เปลี่ยนเวลามาอยู่กับเรามั่งวะ
เอาแล้วไงมามุมนี้ต่อแล้วไง
เอาแล้ว เฮ้ยติดเลย ติดจริง ติดอ่ะอุ้ยอุ้ยบนสุดเลยเหรอ เล่นใหญ่เกินละเอาให้ละเอาให้ มาลงจอดดูดบุหรี่คุยเลยมา เหี้ยเซ็งว่ะไอ้สัตว์
เออจะเรียกคุยดิ
กูนั่งนี่หว่าไอ้เหี้ยโคตรเซ็งอ่ะแม่งเพื่อนเปลี่ยนไปเยอะเกินไอ้เหี้ย ไม่เหมือนใหม่ก่อนเลย
อืม หมายก่อนอ่ะถ้าเป็นรถสี่นะคงเนี่ยมานั่งบนนี้สี่คนอ่ะ
แล้วก็ขำกันคิกคักมีความสุขกันนะ กูอยากตัดภาพ
อืม
flashback ไปตอนที่แบบอยู่ด้วยกันครบๆแล้วมีความสุขอ่ะเหี้ย ตอนสนุกสนุกกันนะ
รออะไรอ่ะ
ใช่
ไป ลงอ่ะเดี๋ยวนั่งยาว นั่งยาวเดี๋ยวโดนเปลี่ยนจากหน้าบ้านแล้วเหรอครับพี่
โดนไหนอ่ะโดนไหน
<laughs> เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมกันครับ
ATR ไม่เคยได้ขึ้นไปพักหลังนะ
พักหลังไม่มีเซฮายไงนำอ่ะแบบคนสอนเหินนะสอนกูเหินด้วยนะคนเนี้ย
เฮ้ยเหลี่ยมนี้นะลายนี้ต้องขึ้นประมาณนี้ อย่างเงี้ย
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่มีละให้ไปหาเหินเองอะ คนแม่งคน
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดด้วยล่ะ
นี่ไงรถ มันมีเลย นั่นไงชิบหายมีควย
กูไม่เคยเห็นนะเหลี่ยมติดอย่างเงี้ย โอเค
เออกูก็ไม่มี ซ่อมแม่งดิ
ซ่อมเลยมึงซ่อมเลย
ซ่อมดิ ซ่อมแม่งดิ
มึงซ่อม
ไม่กูอ่ะ
มึงซ่อม
นี่
เครียดว่ะ
เหินออกแม่งเลย แล้วมึงก็น่าจะรู้นะท่อน้ำเนี่ย มึงก็น่าจะรู้นะ
กูขอเหอะมาลายที่กูซ้อม
กูขอโชว์บ้างนะมึงเอามาสองช็อตละเอาดิเอาดิ
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาแม่งหน่อยดิ
อืม ลืมเลนลืมเลน
เอาแม่งหน่อยดิเลนนี้สุดละยิงยาวเลย เอาแม่งหน่อยไอ้เหี้ย เอาขวาปัดขวาก็ของผล เหี้ยเซ็งสัตว์ คนแม่ง
เหี้ยรถคนเลยโอ้ยรถโคตรน้อยอะเนาะดีจริงงั้นน่ะ เหมือนพี่ไข่หวานเลยเดี๋ยวนี้พี่ไข่หวานด้วย เคลียร์หน่อยดิ เคลียร์หน่อยไหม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 
พี่ไข่หวานอีกคน เนี่ย ไม่ไปไม่ไป โดนด่าดัง ไปหาเจเจดีกว่า คิดถึงเจเจ
เขาโอ้ พีพีไม่อยู่อ่ะ มึงก็ถามว่าก่อนดิ ฮะเอ้ากูโมโหแล้วด้วย
สัตว์สวะคิดว่าเฟี้ยวเหรอไม่ได้ดิ
มานี่ดิ มานี่ดิ เฮีย
เอาไหมเฮ้ยไม่มีคนขับ
อืมอืม เป็นที่อะไรเป็นที่อะไร เป็นที่อะไร มีอะไร มีอะไร
อย่าร้องไอ้สัตว์เฮียจอก
อย่ามายุ่งกับแกล้งกู
จอกบอกเจ๋ง เฮีย
โมโหละ
นี่ไงวะ โคตรแรงอ่ะ
เหินไปเลยไหมเอาไหมเอาไหม
ลาเซน ถ้าไปเมื่อกี้กูว่าไกลเลยนะ
น่าจะน้ำอ่ะ
ครับเจเจอยู่ไหมครับ
คือมันกรอบมากเลยนะโดริโทสอะรส Hot and Chili
มันไม่เกาะอะไรทั้งนั้นนะครับเจเจอยู่ไหม
อยู่ครับพี่
คือมันโคตรกรอบอะ
เจเจไม่อยู่ครับ
มึงใครใช้สบู่ซื้อใส่บ้านด้วยไอ้เวน
เจเจไปไหนครับ
บ้าน
เจเจไปไหนครับ กูเป็นอากาศธาตุละ
ไม่นะครับ เรียน
เออไอ้เหี้ยเอาจริงมึงซื้อสบู่
เอาไว้เดี๋ยว
โอ้โหด่าโดนด่าไอ้เหี้ยบอกไปเถอะ
มาด้วยนะ
เนี่ย
บอกไปเถอะ
กูโดนพฤษภาด่าเฮีย
ไม่ได้ด่าหรอกด่าขโมย
อะไรของพี่บ๊อบกับพี่ภาระวะเนี่ย
อือหือไปเถอะโดนด่าต่อ
ใครอะเสียงใครอะเด็กคนไหนอะ
น้องกล้วยน้องกล้วย
ไอ้กล้วยลงมานี่ดิ
น้องกล้วย น้องกล้วยแขกเสียงน้องกล้วยแขก
ได้
น้องกล้วยน้องกล้วยถามคนในแก๊งหน่อยมีใครมีน้ำมันไหมแล้วพี่น้ำมันจะหมดแล้วเติมให้หน่อยนิดนึงก็ได้
น้องกล้วยแขกหรือพี่ตบกล้วยแตกเลย
แฟนมีแฟนมีแฟนมี
เนี่ยน้องกล้วยแขกลงมาละ
อะไรอ่ะ
พี่เจเจอยู่ไหมพี่เจเจอะ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้เสียงแข็งใส่น้องทำไมอ่ะ
โทษทีครับเจเจอยู่ไหมเจเจ
พี่เจทำงานข้างนอก
พี่พี่อ่ะ
พี่ไปญี่ปุ่นไหนยังไม่มา เก็บความคิดถึงไว้ไม่ได้หรือไงอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ถ้าคิดความคิดถึงแล้วเอาความคิดถึงมาลงกับแฟนนะ
ไอโตเต็มถังครับพี่ชาย
Thank you ครับน้องชายพี่
มีกล่องซ่อมไหมมาเอาด้วยเลย
มี มีกล่องไหมมีกล่องไหม
กล้วยมีกล่องซ่อมบ้างไม่มีเลยอ่ะ
เอ้ย
79 79
หนูขอสบู่หน่อยอ่ะ
โอ้พี่ไม่ได้มาถ่ายนะ
เอากล่องซ่อมมาแลกมาเอากล่องซ่อมมาแลกมา
พี่ไม่ได้มาถ่ายนะเลข 79เลข79 พี่ไม่ได้มาถ่าย
เอา กล่องซ่อมมาแลกเร็วๆเลขอะไรหนูเลขอะไร
ผมไม่มีเลยอ่ะแฟนมีป้าแฟนมีป้า
หนูเลขอะไร
532
เลข 79 กล่องซ่อมเร็ว
มากล่องซ่อมมา
เลข79
มาเร็วๆ
ไม่มีตอน
กล่องซ่อมหน่อย
หนึ่งกล่องเร็วๆเร็วๆเร็วๆหนึ่งกล่องด่วนๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ส้ม หนูจะไม่มีหนูในตัวนี่
เร็วๆขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยเลข79
เร็วเร็วเร็ว
อ้าวก็หนูไม่มีอ่ะ
อ๋อได้ไอ้กล้วยแขก
อ๋อ thank you อยู่ไหน thank you ได้ละไป
โอเคครับขอบคุณมากครับ
thank you ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันในกล้วยแขก
ไอ้กล้วยไปหาซื้อสบู่นะ
เจอกันน้องกล้วยแขก
ไม่ได้ซื้อ
โอ้เย็ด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 
โอ้ยโอ้ยเย็ดเย็ดเย็ด
แล้วไอ้นี่คนนะ อันนี้คนนะไอ้บาสนะ
อะไรวะ เข้ามาเรื่อย ไอ้เหี้ยนี่โดนยาวไอ้เหี้ยนี่นะไอ้เหี้ยนี่ไปเล่นประเทศอื่นแล้วมีแก๊งอื่นนะ
แม่งมันไม่รักลักกี้หรอ หรือไงอะ หรือไงวะ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้รักแก๊งหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
นี่นะนี่นะ นี่นะนี่
มันไม่ได้รักแก๊งเลยใช่ปะหรือไง ไอ้เหี้ยบาสนะ
กูว่าไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่น่าจะโดนจนท้อนะ โดนจนเหนื่อยไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งไปทำแก๊งเองมึงว่ามันเพี้ยนป่ะคำสั่งใครอ่ะเสลอมาก แล้วนะ
ละพูดนะ
ไม่มีไปมีรถประมูลอีกนะไอ้เหี้ย
มีคนซื้อให้ไงอยู่นั่นมันสบายไงบ้าล่ะ
อยู่นี่ไม่เคยลงทุนเหี้ยอะไรเลย
โมโหอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยละจอดข้างบนได้โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
ไม่กูจะลงตรงนี้สะพานข้างล่าง
ไอ้เหี้ย หลายเถื่อแล้วไอ้สันเนี่ย มีคนแบบมีคนเปย์เอาง่ายๆใจมันเลยไปทางนู้นไงอยู่นี่เหนื่อยฟาร์มเองเหนื่อย เหี้ย แม่งรักแก๊งจริงหรือเปล่าวะ
โทษแม่งไปเลยเฮีย
มันรักแก๊งจริงหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
กูว่ามันไม่น่ารักหรอก นึงนะดูมุมก่อนนะน่าจะจำผิดนะเมื่อกี้
แล้ว กูไปรู้มาด้วยไอ้ละ
รู้ว่า
ที่มันบอกรอไฟใหญ่เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่าอะไร
มันมี story ที่เมืองนู้น
เอาใช่หรอ
ตอนมัน
มันแสดงว่ามันเล่นอยู่แสดงว่าตอนอยู่ลักกี้มันก็เล่นอยู่อะดิ
สองที่ตั้งนานแล้ว
โอ้ ไม่ไหววะบัส
โอ้ย ไม่พังเลย
ยังนะ ยังไม่พังนะ
ไปซื้อกล่องกันไปเผื่อไว้
มีอยู่หนึ่งกล่องเผื่อได้อยู่
โอเค
แล้วกูขอชาร์จมาแรงๆต่อนะต่อนะไอ้บาสต่อนะ
อีนี่มันเลวคนเลวระยำจริงๆไงไอ้เหี้ย แม่งไฟปุ๊บแม่งเข้ามา แล้วก็ออกไฟเสร็จออกกลับไปอุ้มที่ประเทศนู้นต่อมึงว่าไงอะความคิดมันอะ
ใช่เหรอ
รออะไรอะ จังไรคน
โมโหแล้วนะ
เหี้ย
คีระมูหูแล้วนะ มูหูแล้วนะ
อ่ะจบไปนะสองคนนะจบไปสองคนนะ ไอ้เฮียร้ายอีกนะไอ้เฮียนี่นะ
อยู่นี่เพื่อน
ตัวดีเลยเฮียเนี่ย
อยู่นี่เองเพื่อน
เพื่อนมี story นะ
โดนแล้วเพื่อนอันนี้โดนมาหลายวันแล้วเพื่อนพอก่อน <laughs> พอก่อนเพื่อน พูดให้มันเคลียร์เลยก็ได้
มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมอ่ะมีใครอีกไหม
ซ่อมเลยนะซ่อมเลยนะ
มีใครอีกไหมมึงพูดมาดิสัตว์หงุดหงิดว่ะ
ไม่น่ามีแล้ววะ
ไอ้นีออนอ๋อไอ้เหี้ยนีออน
<laughs> เก็บของนะทำให้แก๊งไม่ได้ส่งของนะ
อุ้ย น้าชนหมอ
ใช่เหรอชนเหรอ
ชน
เอ้ยหมอครับขอโทษครับ
ครับหมอมีสบู่ขายให้ผมไหมอ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ผมเห็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูชนใหม่
ขายไหมคะ
มีครับเอาอะไรครับจะเอาอะไรนะครับ
มีครับ
เอาสบู่ครับ
คุณ
ต่ออะไรครับ
เลขกระเป๋าอะไรครับเลขกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า 288ค่ะ
โอ้เชิต
พี่ชายจะขายใช่ไหม
นี่ครับ
ใช่ครับ
เลขอะไรคะ
คิดถึงนะครับคุณ
ฮะใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
ไว้เจอกันครับ
คิดถึงนะครับ
ใครอ่ะ
บ๊อบบี้สตาร์บอย
ไอ้ล่ะ และนี่นะอีกคนนะ
ใครวะใครวะ
บอสนะ บอสนะ ทำเพื่อแก๊งทุกอย่าง กันโดนอันนี้เหมือนเปิดการ์ดเหมื
คันนะ ถ้าใส่นะคือเละอะเราอะ
อนเปิดการ์ดกันโดน
คุณขอมาม่าหน่อยได้ไหม
แท็กซี่ของมาม่าประชาชน
ไม่ใช่ครับผม
เคลียร์หน่อยดิ เคลียร์หน่อยดิ
ผมพูดไม่จบผมขอหยิบมาม่าหน่อยได้ไหมครับ ผมหยิบไม่ได้ครับ
โอเคครับ
เฮ้ย อุ๊ยกดผิด ฮะ อุ้ยโทษครับ
และไอ้นี่นะมันซื้อกล่องซ่อมหรือมันจีบสาววะ
โอ้ยเอ้ยกูชำระเงินในธนาคารมันไม่พอได้ไงวะดูแป๊บ แล้วเงินในธนาคารเหลือ 4,000
เฮ้ยพี่ขับออดี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับน้องยืมมารถยืมเข้ามาครับเหมือนนาฬิกาเลย
โอ้โห
ไปรับปะ
แป๊บนึงโตมาอยู่
ต้มเผื่อด้วยนะตังหมดละ
ได้
พี่บ๊อบกระเป๋าอะไรพี่
เว้ย
กระเป๋าอะไรนะ
มึงจัด
เลยค่ะทำไมอ่ะ
น้องมึงรู้ใจมึงจัดอะ
เฮ้ยขอบคุณครับน้อง น้องนม
เฮ้ย
เฮ้ยพอแล้วน้องขอบมากอิ่มละแค่นี้ก็อิ่มละ
แต่ก็น้ำส้มถ้ามีในตัวแล้วมีอันนึงอย่างนี้พี่ก็ซื้อแค่สองอัน
อืม โทษครับ
เอา
ถ้าขอโทษแล้วหายอ่ะ ก็ดีครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยยังไรน่ะ
เฮ้ยน้องแก๊งอะไรอ่ะ หืม เยี่ยมไหมน้องสาว
ไม่ตอบพี่แทงนะ
ยังอะไร อ๋อได้หมื่นใช่ปะหมื่นใช่ปะ หมื่นใช่ปะ
แทงเลย
หมื่นใช่ปะ
แทงเลยแทงเลย
คุกเข่าให้ครับชื่ออะไรครับ
แทงเลย
ฮัลโหลชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่ออะไร
ไม่ได้ยินครับอ๋อได้หมื่นใช่ปะ
ไม่ได้เบอร์พี่ได้อยู่ไหมวะ
ได้ได้
ชื่ออะไร
เฮ้ย
คุกเข่าให้ครับคุกเข่าให้
มาแล้ว
ชื่ออะไร
อ๋อ
ว่าอยู่ชื่อกาตุยครับ
ฮะ
ชื่อกาตุยครับ
ตุยอะไร
ปรับโปงตะโกนดิ วิ
ฮัลโหลอยู่ชื่อกาตุยครับ
อ๋อชื่ออะไรนะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์โทรศัพท์อะ
ไม่ต้องอึ้งเบอร์อะไร
อะไร
เบอร์อะไร
อะ
เบอร์โทรศัพท์อ่ะ
เบอร์โทรศัพท์อะ
อะไรไม่ทำไม
เอ
กลัว
อ้าวอ๋อ
ายังอีกอ๋อกลัว
อ๋อคุกเข่าไปดิคุกเข่าไปดิคุกเข่าไปดิ
ทักมาดิทักมาดิ352111หยิบโทรศัพท์
เอาคนเดียวเอาเดียวเลยไงจะเอาคนเดียวใช่ไหม
ทักมาดิ ทักมา
63403
หยิบโทรศัพท์ขวาขึ้นมา
3 3 6
หยิบโทรศัพท์
ไปบ๊อบไปเถอะ
หยิบโทรศัพท์เร็วๆ หยิบโทรศัพท์
ยายจ๋าไม่มีครับ
บ๊อบไปเถอะบ๊อบไปเถอะบ๊อบไปเถอะ
ไม่มีใช่ปะไม่มีใช่ปะ
บ๊อบไปเถอะ
ไม่มีใช่ปะ
หนูไม่มีโทรศัพท์
บ๊อบไปเถอะ
ไม่มีใช่ปะ
เลย
บ๊อบไปเถอะบ๊อบไปเถอะ
พี่ยิงหัวแตกนะพี่ยิงหัวแตกนะ
ไปเถอะไปเถอะ แล้วพี่เจอเองรอบสองถ้ายังไม่มีโทรศัพท์นะพี่จะถอยหลังชนอย่างเงี้ย
เหี้ย
ไปโดน
ละไป
<laughs> อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรเมื่อกี้ห้าอะไรเมื่อกี้ห้าอะไร
ฮ่าฮ่า
น้องครับพี่ถามตรงๆนะอะน้องผู้หญิงอะพี่ถามแบบสาระเลยนะ
ฮ่าฮ่า เออ
3 บวก 2ได้เท่าไหร่
3 บวก 2ได้4
เอาดีๆ3 บวก 2ได้เท่าไหร่
ห้า
โอเค แล้วพี่นะ พี่นะพี่นะ พี่นะ
ไปเรียนไป
พี่นะพี่ไม่ถามนะ
อ่ะฮะ
เพื่อนพี่ไป
ว่า
แล้วน้องนะ เปลี่ยนเป็นใช้คอเกตได้ละ เพื่อนพี่ตายเลยใช้แต่คอขี้ชุบเลยครับหมอ
ได้ไหมครับ
ว่า
แปรงฟันเยอะ
อุ้ยเฮียไม่มีตังค์จ่ายค่าหมอ ชิบหายแล้ว
กระเป๋า 227ครับ
เอาขึ้นมาบ๊อบ
อุ้ยให้ผิดครับหมอโหรีบเดินเลย เลข5ครับเลข5
ต้องทอนเท่าไหร่พันหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ โอ้ยผมให้ไปเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
ไอ้บ๊อบขึ้นมาบ๊อบ
นี่ครับเอาไปเลยครับตองหนึ่ง
ครับ
แล้วจะเหม็นปากตัวเองตาย
ค่าหมออีก 1,200นะ แล้วบอกมีเงินในบัญชี
อุ้ยตังกูเหลือ 1,000ตังกูเหลือ1,000ในบัญชีเหลือ200ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ไม่ใช่ละไป
คุณนึกว่าป๊า
นึกว่าโจทย์
นึกว่าโจทย์เหรอ
เฮ้ยกูได้กลิ่นอะไรไหมไม่รู้อ่ะแป๊บนึงนะ
PDU เปล่า
ตอนนี้เขาได้กินอะไรไหมไม่รู้